เมื่อเราได้ข้อมูลในการที่สร้างนิทานนะครับ โดย VO Picword จาก Picword นี่ แล้วก็เสียงจากบอทน้อย แล้วก็เพลงประกอบ ที่จาก Suno นะครับ เราก็มาดูที่ นี่เลยครับ เราใช้ CapCut อีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำก็คือ Microsoft Clipchamp ของค่าย Microsoft นะครับ อันนี้ แต่เดี๋ยวจะให้ ลอง ดู CapCut นี่ก่อน เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วก็ลงล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ Sign up with Google เสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่คำว่าวิดีโอใหม่ครับ ตอนนี้เราก็ปิดเลย นะครับ ปิดเลย อันดับแรกนะครับ เราต้องทำการอัปโหลด ไฟล์วิดีโอ ไฟล์เสียง ไฟล์ภาพอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาก่อนครับ วิธีการอัปโหลด ก็คือเข้าตรงนี้แหละครับ คลิก แล้วคลิกอัปโหลดไฟล์ แล้วเราก็ไปหา จุดที่ เราเก็บงานไว้นี่ครับ เก็บในอีเมลชั่วคราว เดี๋ยวจะเอาภาพ อีกภาพหนึ่ง แล้วก็เอามา อันที่6แล้วต่อไปก็เอาวิดีโอนะครับ วิดีโอนี้จาก Picword ครับ ทำจนครบเลยนะครับ เมื่อเราอัปโหลดไฟล์นะครับ ไฟล์ภาพหน้าปกหน้าหลัง ไฟล์วิดีโอจาก Picword ครบแล้ว ไฟล์เสียงบรรยายประกอบ นะครับ แล้วก็เพลงพื้นหลัง ทีนี้เราก็ต้องใส่ ภาพลงไปในไทม์ไลน์นี้เลยครับ แรกก็ใส่ภาพก่อน เป็นภาพแรก นะครับ ต่อไปเราก็ใส่วิดีโอ วิดีโอแรกเราใส่ต่อไปเลยครับ พอใส่วิดีโอแรกเสร็จปุ๊บ เราก็ ใส่ เสียงบรรยายประกอบ เข้าไป แต่สังเกตดูนะครับว่าเสียงเนี่ย ก็จะยาวกว่าวิดีโอ เพราะนั้นเราก็ทำการคลิกขวาเลือกคัดลอกครับ แล้วก็เอามาวางต่อนะครับ แค่นี้เอง แล้ว วิดีโอยาวกว่าไหมเราก็คลิกแล้วก็ จัดย่อลงมา ก็เสร็จเรียบร้อยใน นะครับ วิดีโอคลิปที่ 1 ทีนี้ต่อไป อันที่ 2 ก็ ใส่ วิดีโอ มาครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย ก็ใส่เสียงที่ 2 ลงมา นี่ครับ ถ้าเกิดภาพวิดีโอไม่ถึงแล้วก็ คัดลอก แล้วก็วาง นี่ครับมันเกินไปแล้วก็ คลิกที่วิดีโอที่เกินแล้วก็ตัดลงมา เนี่ยครับ ทำให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ เมื่อทำการ ใส่ไฟล์เข้าไป ในไทม์ไลน์ครบหมดแล้วนะครับ จนถึงกับภาพปิดท้าย ทีนี้เราก็มาใส่ข้อความกัน ใส่ข้อความข้างบนตรงนี้ครับ เราไปที่ตัว T นะครับตัว T แล้วก็เพิ่มหัวข้อ แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า เด็กดี มีน้ำใจ เราก็ทำการนะครับ กลุ่มดำ เพื่อเปลี่ยนสี แล้วก็ไปที่เทอม ก็เป็นสีน้ำเงิน นะครับ เสร็จแล้วไปที่สโตรกคือขอบสีขาว แล้วเลือก3จุดครับ นี่แล้วก็เลื่อน นี่ครับ ก็เรียบร้อย ถ้าจะขยาย ก็ลากที่มุมใดมุมหนึ่ง ขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้เรามาตรงที่แท็บ นี้เราขยาย ให้เท่ากับ นะครับรูปภาพ นี้บรรทัดไอ้รูปหลังสุด นะครับตรงนี้ เราก็จะมาใส่ด้วย แล้วก็ทำการคัดลอกเลย แล้วก็วาง ครับแล้วก็เลื่อนมา เลื่อนมาด้านสุดเลยครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วทีนี้ พอใส่ ไตเติลนะครับแล้วใส่เสียงบรรยายใส่อะไรเรียบร้อยแล้วเราก็มา ใส่ นะครับ เพลงพื้นหลัง นะครับ เพลงพื้นหลังนี้เราก็ดูซิว่า ความยาวจะเท่าไหร่ อ๋อยาวมากเลยครับ เดี๋ยวเราลบอันนี้ออกไปอันนึงก่อน เสร็จแล้วเราก็ ย่อลงมาครับ เมื่อเราได้ทำการนะครับย่อเพลง ลงมา เรียบร้อยแล้ว เราก็ลองทดสอบ เปิดฟังทั้งหมดเลยครับ สังเกตดูว่าเพลงบรรเลงกับเสียง จะดังไหม กบกันไหม
เช้านี้ที่โรงเรียนเทศบาลหัวดง เด็กหญิงคนหนึ่งเดิน
ถ้าเกิดว่าเสียงเพลงบรรเลงดังนะครับ เราคลิกที่เสียงเพลงแล้วก็ เลือก ให้ดังสัก15เดซิเบล ตรงนี้ก็เริ่มต้นแล้วก็ลดลงอย่างละ1ครับ แล้วลองดูใหม่ครับ ดูว่าเพลงพื้นหลังยังดังไหม
เช้านี้ที่โรงเรียนเทศบาลหัวดง เด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้ม เธอชื่อว่าน้องหลิน เด็กน้อยผู้มีน้ำใจงดงาม เมื่อเพื่อนทำส
ได้แล้วครับ ก็แสดงว่าได้แล้วครับขนาดนี้ นะครับ พอเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกคำว่าส่งออกเลยครับ เมื่อเราดูว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดส่งออกเลย แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลด 720 นะครับ ชื่อนี้เป็น MP4 ครับ แล้วก็เรากดส่งออก อันนี้เราใช้บนเว็บนะครับตอนนี้ อันนี้เราทำบนเว็บหมดเลย ทีนี้เราก็ นะครับมาเก็บในที่ที่ เราสร้างไว้รอรับแล้ว ก็พิมพ์เลยเด็กดีมีน้ำใจ เป็นชื่อวิดีโอนะครับ แล้วเรากดเซฟ นะครับ นี้เราเข้าไปดูใน งานของเรา เราทดลองเปิดดูครับ นี่ครับ
เช้านี้ที่โรงเรียนเทศบาลหัวดง เด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้ม
เราก็มีนิทาน ซึ่งเราสามารถจะสร้างได้
เธอชื่อว่าน้องหลินเด็กน้อยผู้มีน้ำใจงดงาม
โดยใช้ AI ช่วยในการสร้างนะครับ
เมื่อเพื่อนทำสมุดตกน้องหลินไม่รีรอที่จะช่วยเก็บให้ด้วยรอยยิ้ม เธอรู้ว่าการมีน้ำใจเริ่มต้นได้ง่ายๆ
ส่วนใน Microsoft Clipchamp นะครับ หลักการทำงานก็เหมือนกันเลย เริ่มต้นคืออัปโหลดเข้า นะครับนำสื่อเนี่ยเข้าในนี้หมดเลยนะครับ เข้าในให้หมดเลย ทั้งภาพที่ 1 ภาพแรก ภาพหลัง วิดีโอ picture เสียงบรรยาย แล้วก็เพลง พื้นหลังนะครับ นี่ เมื่อเข้ามาแล้วก็ทำแบบเดียว กับใน CapCut เลยครับ วางลงไป แล้วก็ใส่เสียง ถ้าเสียงยาวกว่าก็คัดลอกแล้วเพิ่มขึ้นมา นี่นะครับ ตามนี้เลย ส่วนเสียงสามารถจะเพิ่มลดเสียงได้คือตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้เพิ่มลดเสียงได้ นะครับ แล้วทีนี้เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะส่งออกก็กดที่ตรงนี้ครับ เหมือนกันเลย แล้วส่งออกขนาดเท่าไหร่ ผมแนะนำคือใช้ 720 นะครับ แล้วก็เก็บไปเซฟไปใน งานของเรา นะครับ หลักการทำเหมือนกันเลยครับ แล้วก็ใช้บนเว็บเหมือนกันเลย นะครับ ตัวอักษรก็ตัว T เหมือนกัน นะครับ ที่ตัวอักษรที่แทรกเข้ามา เหมือนกันเลย นะครับ นี่ก็จบวิธีการสร้างนิทานจากใช้ AI และใช้ AI ต่างๆ มาช่วยในการ สร้างนะครับ